คนไทยส่วนใหญ่มีนิสัยขี้เกรงใจ ไม่ทราบว่าโยมเคยเป็นไหม เวลาที่ใครเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเรามักจะไม่กล้าโต้แย้งปฏิเสธ จนบางทีก็ถูกคนประเภทด้านได้อายอดเอารัดเอาเปรียบ แต่เราก็ยังเกรงใจนะ ด้วยการเอออห่อหมกให้เรื่องมันจบจบกันไป ประเด็นแรกเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องสาเหตุก่อน ว่าโดยก้นบึ้งของหัวใจแล้วเนี่ย คนขี้เกรงใจมักจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนหวั่นไหวต่อคำพูดของคนอื่น กลัวโดนต่อว่ากลัวโดนตำหนิ กลัวเพื่อนไม่รัก กลัวไม่ได้รับความนับถือ สุดท้ายก็โดนเอาเปรียบหรือไม่ก็ทุกข์ใจจากการที่ต้องฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่เต็มใจจะทำ แต่คนที่เกรงใจก็มักจะอ้างธรรมะธรรมโมเพื่อกลบเกลื่อน เช่นอ้างว่าถือว่าทำบุญทำทาน หรืออ้างว่าช่างมัน แต่ในเมื่อเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุที่แท้จริงอีกไม่นานเราก็ต้องกลับมาทุกข์ใจกับความที่เป็นคนขี้เกรงใจในเรื่องใหม่ๆอีก มันก็จะทุกข์ใจแบบนี้ตลอดปีตลอดชาติ นะคราวนี้เราจะหลุดพ้นจากเรื่องใดได้เนี่ยมันก็ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษก่อนใช่ไหม เราจึงจะยินดีเดินออกมาจากกองทุกข์เดิมๆด้วยความสมัครใจ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาตรวจดูก่อน ว่าไอ้โรคขี้เกรงใจเรื้อรังเนี่ยมันทำลายชีวิตเราได้อย่างไรบ้าง โยมมานึกดูชีวิตเราจะมีอิสระไหม ถ้าเราไม่สามารถพูดในสิ่งที่คิดไม่สามารถทำในสิ่งที่ใจอยากทำได้เพียงเพราะความเกรงใจ เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราต้องเป็นฝ่ายยอมอ่อนข้อให้คนอื่นอยู่ร่ำไปเพียงเพราะต้องการตัดปัญหา เราจะเป็นทุกข์ไหมถ้าคนรอบข้างใช้ความขี้เกรงใจของเราเป็นเครื่องมือในการเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆจนชีวิตเราพัง และจิตใจเราจะอึดอัดขัดเคืองหงุดหงิดไหมโยม ถ้าเราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ต้องฝึกพูดหรือแกล้งทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตนเป็นระยะเวลานานๆ คราวนี้พอเราเห็น ภัยร้ายที่เกิดจากความเป็นโรคขี้เกรงใจเรื้อรังแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสู่การประกาศอิสรภาพจากสิ่งที่ไม่ควรเกรงใจ พร้อมจะประกาศอิสรภาพหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วบอกไม่ต้องเกรงใจ เริ่มเลยเสียแต่วันนี้นะ 1. อย่าตอบรับอะไรเร็วเกินไป ก่อนจะตอบรับอะไรก็ขอเวลาคิดไตร่ตรองก่อน ไม่ใช่ว่าตอบรับไปแล้วแล้วก็มานั่งทุกข์ใจในภายหลัง 2. เรียนรู้ที่เป็นตัวของตัวเอง หากสิ่งนั้นเราไม่เห็นด้วยหรือไม่พร้อมจะช่วย เราก็ต้องกล้าแสดงความคิดเห็น หรือกล้าปฏิเสธแบบมีเหตุมีผล 3. ให้ภูมิใจชื่นชมในคุณค่าของตัวเองให้มากขึ้น จะได้มีความมั่นใจในตัวเอง และไม่ตกเป็นทาสของใคร 4. ยอมเสียเพื่อนบ้างก็ได้ หากเขาจะเลิกคบเราเพียงเพราะเราปฏิเสธเขาก็ต้องยอมเสียนะ การที่เรามีมิตรแท้เพียงไม่กี่คนมันมีค่ามากกว่าการที่เรามีมิตรเทียมเป็นร้อยคนมาห้อมล้อมรอบเรา ไม่รู้จะเอาไปทำไมเยอะแยะพวกของเทียม ของเทียมของปลอม มีเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์จริงไหม แล้วก็ 5 อย่าเอาชีวิตที่มีค่าของเราไปผูกไว้กับคำติฉินนินทาที่ไร้ค่าของใคร เพียงแค่นี้ชีวิตก็มีความสุขมากขึ้นแล้ว สุดท้ายนี้อยากฝากให้ทุกท่านบอกกับตัวเองทุกวี่ทุกวันว่านับจากนี้ไป ฉันจะเป็นคนใหม่ที่จิตใจกล้าแกร่งเด็ดขาดฉลาดทันคนไม่ยอมเสียเปรียบใคร และกล้าจะยืนยันในสิ่งที่ถูกที่ควรที่เหมาะสม มากกว่าที่จะเกรงใจเพียงเพราะกลัวเขาว่า เพียงเพราะกลัวเขาไม่รัก ท่านใดมีประสบการณ์ตรงนะเรื่องการที่ว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจเกินเหตุ แล้วเป็นเหตุให้ชีวิตพังลงก็เดี๋ยวช่วยยืนยันมาในช่องแสดงความเห็นหน่อยว่ามันโรคขี้เกรงใจมันเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นจริงๆนะและหากท่านใดเคยผ่านพ้นโรคขี้เกรงใจเรื้อรังมาได้แล้วเนี่ยนะทำยังไงถึงจะผ่านพ้นได้ก็ช่วยแบ่งปันประสบการณ์นะให้เพื่อนๆได้รับทราบร่วมกัน เพื่อจะได้เป็นสาธารณกุศลต่อไปก็ขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง